ก็ขอสวัสดีเด็กๆนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะในวันนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันนะคะจากที่เราไม่ได้เจอกันใช่ไหมเมื่อวานนี้เราไม่ได้เจอกันนะคะห้องนี้เนาะโอเคเจอแต่ ในส่วนของชั้นป .6 นะคะแล้วก็ป .4 นะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูขอเลื่อนนัดสอบนะคะแก้ตัวเนาะเป็นสัปดาห์หน้านะคะเป็นสัปดาห์หน้าเนาะ อ๋อไม่ใช่สิพวกเราอยู่ป .5 นี่ ใช่ไหมคะป .5 เนาะเมื่อเช้านี้ได้อ่านไลน์ไหม ได้อ่านไลน์ไหม
ได้อ่านครับ
ได้อ่าน
เดี๋ยวสอบวันไหนเดี๋ยวคุณครู
ค่ะไม่ได้อ่านค่ะบอกเมื่อเช้านี้มันตื่น 9 โมง
จะแจ้งเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวคุณครูดูก่อนไม่วันพฤหัสก็น่าจะเป็นวันศุกร์นะคะ2วันนี้แหละในสัปดาห์หน้านะคะพอดีว่ามันเกิด accident นิดหน่อยเนาะเมื่อเช้านี้ก็เลยไม่สามารถที่จะ จัดสอบได้นะคะพอดีครูติดธุระด่วนนะคะเมื่อเช้านี้เนาะยุ่งอยู่ก็เลยแบบขอนัดดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะเดี๋ยวการสอบเดี๋ยวขอสอบเป็นในสัปดาห์หน้านะคะโอเคค่ะเพื่อไม่ให้มีการเสียเวลาขออนุญาต share screen เลยนะคะค่ะนักเรียนสำหรับนะคะในหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะเราไปดูกันเลยนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะจะเป็นหัวข้อของ เขาเรียกว่าอะไรเรื่องของความมีระเบียบวินัยเนาะเขาพูดถึงเรื่องของความมีระเบียบวินัยถ้าเรามองในเรื่องของความมีระเบียบวินัยก็จะสื่อความหมายนะคะในเรื่องของความอะไรคะความเรียบร้อยนะคะความปราณีตบรรจงและงดงามนะคะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการคัดลายมือเด็กๆคะ เด็กๆลายมือเป็นยังไงบ้างลายมือสวยไหมลายมือตัวเองสวยไหมคะ
ใช้ไม่สวยค่ะ
เอ อ
ใครลายมือสวยไหม
ก็ปาดปาดกากากๆนะครับ
ใบมือเอ้ยไม่ใช่ลายมือหนูไม่สวยไม่สวย
ผมลายมือไม่สวยครับ
บางคนบอกลายมือไม่
หนูพอใช้ได้
ได้ บางคนก็บอกว่า
หนูก็พอใช้ได้ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลายมือหรือเปล่าคุณครูนะคะเพราะว่าสังเกตเห็นอะไรรู้ไหมเวลาเด็กๆทำงานมาส่งคุณครูอ๋อครูฝนแบบ คนไหนลายมือสวยเป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมครูก็อุ้ยอ่านง่ายเหลือเกินนะคะบางคนก็ลายมือแบบตีลังกากลับหัวคือ รอเรือค่ะเหมือนลอลิงเหมือนลอล่มเหมือนลอล่มเลยอ่านแล้วต้องตีลังกามองแบบซ้ายมองทีเฮ้ยเขียนรอเรือหรือลอลิงกันแน่อะไรประมาณนี้แล้วก็แบบเขียนยาวกันเป็นพืชเลยไม่มีการเขียนเว้นวรรคตอนอ่านค่อนข้างยากนะคะบางคนก็แบบตัวเล็กรีบนิดเดียวนะคะบางคนก็วางวรรณยุกต์ไม่ถูกนะคะในวันนี้นะคะคุณครูจะพูดถึงเรื่องของการคัดลายมือการคัดลายมือคืออะไรนะคะการคัดลายมือจะสื่อความหมายนะมองเลยเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะของการทายในเรื่องของนิสัยใจคอของมนุษย์เนี่ยดูจากลายมือเป็นต้น ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าลายมือของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเดาได้เลยว่าเด็กคนนี้มีลักษณะนิสัยอย่างไร คนไหนที่ลายมือเป็นระเบียบสวยงามเรียบร้อยอ่านง่ายสะอาดสะอ้านมองเลยว่าเด็กคนนี้นะคะได้รับการฝึกฝนและพัฒนามาดีนะคะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป็นคนที่รอบคอบเป็นคนที่ตรงประเด็นเลยนะคะก็คือแบบตรงเหมือนไม้บรรทัดเลยอะแต่อีกคนนึงตรงกันข้ามอาจจะยังไงก็ได้สบายๆนะคะฉันอยากเขียนแบบเส้นบรรทัดอยู่ตรงนี้ฉันอยากเขียนตีลังกาลอยขึ้นไป ก็แล้วแต่นะคะไม่ได้สนใจอะไรบางคนก็เขียนไปลบไปลิควิดเปดปาดเปดปาดไปโอ้โหแบบไม่เรียบร้อยนะคะก็จะสกปรกเลอะเทอะเขียนไปลบไปเพราะว่าสนุกไงคะเพราะไม่มีรอยลิควิดเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็มองในเรื่องของเด็กคนนี้อาจจะแบบอะไรคะเป็นคนที่แบบลุกลี้ลุกลนไม่มีสมาธิในการเรียนและแถมยังเป็นอะไรเป็นคนที่ไม่มีวินัยด้วยนะเพราะฉะนั้นลายมือนะคะการเขียนการคัดลายมือเนี่ยนะคะมันสามารถเดาลักษณะนิสัยใจคอของหลายๆคนได้นะคะโอเคนะเราไปสังเกตดูลักษณะนิสัยของเราดูซิว่าดูจากลายมือแล้วเราน่าจะเป็นคนประมาณไหนนะคะบางคนอาจจะไม่สวยมากแต่สามารถที่จะอะไรคะส่งคุณครูแล้วคุณครูก็จะอ่านออกสามารถที่จะมองเห็นว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรใช่ไหมลูก แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะลองไปทายนิสัยของตัวเองดูนะว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ3กลุ่มนะคะแบบที่1ลายมือสวยสะอาดเรียบร้อยเป็นคนมีระเบียบวินัย2ลายมือกลางๆสบายๆนะคะก็ไม่เชิงสวยมากก็ไม่เชิงขี้เหร่นะคะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะแต่แบบอาจจะไม่สวยงามเลิศเลอไม่มีระเบียบมากมายประเภทที่3ก็คือสบายชิลๆนะชิลๆเลยไปตามกระแสลมและกระแสน้ำนะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์วันนี้ฉันอารมณ์ดีฉันก็ลายมือสวยวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีฉันก็เขียนตามความพอใจของฉันแบบนี้เป็นต้นนะคะโอเคค่ะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการคัดลายมือนะคะการคัดลายมือคืออะไรนะคะก็คือการเขียนข้อความด้วยตัวบรรจงประณีตและสวยงามโดยจะเน้นในเรื่องของความมีระเบียบนะคะตามหลักการคัดลายมือซึ่งลักษณะของการคัดลายมือก็มีหลายลักษณะนะลูกนะก็จะมีทั้งแบบตัวเต็มบรรทัดตัวครึ่งบรรทัดนะคะลักษณะรูปแบบตามกระทรวงศึกษาธิการแบบหัวกลมตัวกลมนะคะแบบอะไรคะแบบลักษณะของรูปหยดน้ำเนาะเป็นตัวเหลี่ยมแบบนี้เป็นต้นซึ่งลักษณะของชั้นป.ต้นๆก็จะเป็นหัวกลมตัวมนเนาะแบบนี้นะคะเหมือนที่คุณครูฉายสไลด์ให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อก่อนที่เด็กๆจะลงมือในเรื่องของขั้นตอนของการเขียนคัดลายมือนะลูกนะเราจะต้องรู้หลักและวิธีการในเรื่องของการเขียนคัดลายมือก่อนว่าเราจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรบ้างหากเราจะต้องอะไรคะมีการคัดลายมือหรือคุณครูจะให้คัดลายมือเด็กๆจะต้องทำอะไรก่อนหลังสิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของวินัยนะลูกนะเรามาดูข้อ1ข้อ1ก็คือเราจะต้องมีการพิจารณารูปแบบหรือประเภทของการเขียนคัดลายมือนั้นนะคะว่าลักษณะของรูปแบบที่คุณครูให้ทำนะคะหรือนักเรียนต้องการทำเป็นลักษณะของรูปแบบแบบใดเช่นตัวบรรจงเต็มบรรทัดใช่ไหมคะ2ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและ3ลักษณะของ รูปแบบนะคะก็จะเป็นลักษณะของรูปแบบที่มันอะไรคะที่มันเป็นแบบหัวกลมตัวกลมนะคะหรือเป็นลักษณะของตัวเหลี่ยมแบบนี้เป็นต้นหรือลายมือรูปหยดน้ำที่เขาเรียกว่าตัวอารักษ์นั่นแหละนะคะก็สังเกตดูว่าเราจะต้องทำกระบวนการในลักษณะแบบใดเนาะต่อไปข้อ2นะคะเขียนคัดลายมือตามรูปแบบนะคะให้ถูกต้องนะคะตามอักขระที่เขาได้กำหนดไว้ถ้าหัวกลมตัวกลมนะคะหัวมันก็ต้องเป็นวงกลมนะคะตัวก็ต้องมนนะคะตัวมนเนาะตัวมนตัวกลมนะคะอันนี้ก็ถ้าเป็นลักษณะของแบบตัวอารักษ์นะคะก็จะเป็นรูปหยดน้ำนะคะเหมือนกับรูปดอกบัวตูมที่เราพนมมือแบบนี้ค่ะลูกมันก็จะเป็นป่องๆหน่อยตรงหัวของมันนะอันนี้ก็จะมีหลักและวิธีการกระบวนการในการฝึกฝนค่ะฝึกบ่อยๆลายมือเด็กๆจะได้สวยงามนะคะข้อ3นะคะเขียนด้วยตัวหนังสือที่มีลักษณะเป็นแบบไหนลูกลักษณะของตัวหนังสือที่เขียนจะต้องมีความปราณีตและสวยงามด้วยตัวหนังสือที่เขียนคำว่าปราณีตก็คือจะต้องค่อยๆพิจารณาเขียนนะคะเว้นระยะห่างระหว่างช่องไฟของพยัญชนะตัวอักษรเห็นไหมสมมติว่าปอปากับรอเรืออย่างเงี้ยค่ะนักเรียนต้องเว้นระยะห่างให้มันเท่าๆกันและเขียนด้วยความบรรจงและปราณีตสวยงามนะคะก็คือไม่เขียนตามอำเภอใจไม่ถึงขนาดว่าต้องเอาไม้บรรทัดไปวัดไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าให้เราวัดด้วยระยะสายตานะคะลูกให้มันเว้นเขาเรียกว่าเว้นระยะของช่องไฟตรงเนี้ยนะคะให้มันมีความชัดเจนแล้วก็สวยงามนะคะข้อ4ให้เราพิจารณาในเรื่องของการเขียนนะคะ ให้เราพิจารณาในเรื่องของการเขียนข้อความนะคะว่าข้อความไหนนะคะจะต้องเขียนอย่างไรเช่นลักษณะของการคัดอาจจะมีคัดเป็นคำนะคะอาจจะคัดเป็นลักษณะของรูปแบบประโยคคัดเป็นลักษณะของบทร้อยกรองก็ได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือในการคัดลายมือนะคะจะต้องไม่มีการลบขีดค่าข้อความนั้นนะคะเพราะมันพูดถึงในเรื่องของความสะอาดนะคะเรื่องของความมีวินัยนะคะถ้างานของเราสกปรกนะคะมันก็ไม่น่าอ่านนะลูกนะอันนี้ก็จะมองในเรื่องของระเบียบวินัยในเรื่องของการคัดลายมือด้วยนะคะข้อ5ก่อนที่จะนำส่งคุณครูหรือก่อนที่เราจะมีการนำเสนอผลงานที่เป็นงานคัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลหรือข้อความให้ถูกต้องก่อนว่าเอ๊ะคำคำนี้ที่เราคัดหรือว่าบทร้อยกรองที่เราคัดนี้เราคัดถูกต้องไหมนะคะถ้าผิดก็ให้ทำการแก้ไขแต่สิ่งสำคัญก็คือระมัดระวังนะคะระมัดระวังอย่าคัดผิดนะคะการเว้นช่องไฟเนาะเว้นระยะห่างนะคะของพยัญชนะแต่ละตัวนะคะให้ถูกต้องวางวรรณยุกต์นะคะกำกับนะคะให้ถูกต้องด้วยนะคะอย่างเช่นคำที่มีอะไรคะคำควบกล้ำหรืออักษรนำเด็กๆจะต้องวางสระที่วางไว้บนหัวก็คือสระอิสระอีสระอึสระอือพวกนี้ค่ะต้องวางไว้ที่พยัญชนะตัวที่2นะ ไม่อะไรคะไม่วางไว้ที่พยัญชนะตัวแรกถ้าเป็นอักษรนำหรือคำควบกล้ำนั่นก็คืออักขระวิธีที่เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการคัดลายมือเมื่อทำให้ถูกต้องแล้วนะคะเราก็นำเสนอต่อคุณครูเนาะประมาณนี้นะคะไปต่อนะคะทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างการคัดลายมือแบบหัวกลมตัวกลมอันนี้เป็นรูปแบบของกระทรวงศึกษาธิการนะลูกนะที่เขาได้กำหนดเอาไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะพยัญชนะมาให้เด็กๆดูเนาะตั้งแต่พยัญชนะตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกอันนี้อาจจะตัวเล็กนิดนึงเดี๋ยวขยายให้ดูเป็นตัวลักษณะของตัวใหญ่นะลูกนะอันนี้หัวกลมตัวกลมนะคะนี่เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวใหญ่ๆเอาให้ดูนะคะนี่เห็นไหมตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเอาแบบจุดประเลยเห็นไหมเห็นไหมคะว่าลักษณะของพยัญชนะตัวไหนที่มันไม่มีหัวเช่นกอไก่นะลูกนะไม่มีหัวเราก็ลากขึ้นไปกอไก่หักคอนิดนึงแล้วก็โค้งลงมาพยัญชนะตัวใดที่มีหัวให้เขียนหัวก่อนเช่นขอไข่ก็อะไรคะเขียนหัวให้กลมมนแล้วก็โค้งขึ้นไปนะคะไล่ไปเรื่อยๆพยัญชนะตัวที่มีหัวให้เขียนหัวก่อนทุกครั้งเราจะไม่เขียนหางมาก่อนนะเด็กป.เล็กๆกับเด็กอนุบาลชอบเขียนแบบนี้ค่ะขอไข่ดูนะขอไข่ทำยังไงคะเขาก็จะเขียนอะไรลูกเขาก็จะเขียนล่าจากหางแล้วค่อยมาหัวแวบแบบนี้จอจานก็จะวืบปึ๊บแบบนี้ไม่ถูกหลักนะคะซึ่งลักษณะของการเขียนคำนะคะเราจะต้องไปดูด้วยสิ่งสำคัญเวลาให้เด็กๆคัดลายมือมาส่งคุณครูมักจะผิดพลาดคืออะไรรู้ไหมพยัญชนะเนี่ยตัวนี้ผอพึ่งฝอฝาพอพานและฟอฟันดูสังเกตดูนะคะว่าพยัญชนะผอพึ่งกับฝอฝาถ้าเราคัดนะคะด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดหรือครึ่งบรรทัดก็ดีนะคะถ้าเป็นตัวเต็มบรรทัดผอพึ่งกับฝอฝาเนี่ยเขาจะมีอะไรคะเขาจะมีฐานอยู่อย่างละเท่าไหร่คะอย่างละครึ่งนะให้เขียนตัวครึ่งบรรทัดนะคะเนี่ยนะมันจะครึ่งบรรทัดตรงนี้แต่ถ้าเป็นพอพานกับฟอฟันตรงนี้พอพานกับฟอฟันนะคะก็จะเป็นลักษณะของการลากนะคะคัดให้ตัวอะไรคะให้ตัวที่มันโค้งตรงเนี้ยเหมือนหลังคานะคะลูกตรงเนี้ยนะปลายแหลมๆของมันตรงเนี้ยให้ขึ้นสุดเต็มของบรรทัดเลยนะให้เขียนขึ้นเต็มบรรทัดเลยตรงนี้นะคะส่วนฟอฟันก็จะหางยาวขึ้นอีกครึ่งหนึ่งนะคะอีกเท่าตัวหนึ่งของพอพานฟอฝาก็เช่นเดียวกันต้องสังเกตเวลาเราคัดพยัญชนะนะลูกนะให้สังเกตให้ดีๆนะคะถ้าเราสามารถที่จะศึกษาหลักและวิธีการปฏิบัติแล้วก็ฝึกบ่อยๆจะทำให้เด็กๆเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการคัดลายมือลายมือเด็กๆจะสวยโดยอัตโนมัติคนที่เขามีการแข่งขันในระดับประเทศก็คือเข้าร่วมนะคะ15คนสุดท้ายในระดับประเทศนะคะก็คือเขาจะมีวินัยในการฝึกคัดเขาฝึกคัดทุกวันนะคะคัดเป็นปีๆถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันหรือไม่มีการแข่งขันเขาก็คัดของเขาอยู่นั่นน่ะมาถึงโรงเรียนปั๊บวางกระเป๋าแล้วเขาก็จะไปหาคุณครูภาษาไทยคุณครูภาษาไทยก็จะให้คัดวันนี้เธอคัดนิทานนะวันนี้เธอคัดบทร้อยกรองนะวันนี้เธอคัดเพลงนะคัดทุกวันวันละหลายๆหน้ากลับบ้านไปเขาก็ฝึกคัดโอ้โหลายมือในแบบสวยมากเลยนักเรียนลายมือสวยกว่าครูผู้ฝึกซ้อมอีกนะแล้วก็เป็นลักษณะของอะไรคะเป็นลักษณะของความภาคภูมิใจด้วยของเด็กคนนั้นเด็กๆได้ดูไหมในรายการ เรียกรายการอะไรนะที่ มีพี่อะไรที่อยู่ช่อง 9น่ะเขาไปทำอ่ะซุปเปอร์เทนไหมคะหรืออะไรน่ะที่คุณครูดูแล้วเขาไปชิงเงินรางวัลเขาบอกว่าบ้านเขาหลังคามันรั่วแล้วเด็กคนนี้เป็นคนผู้เสนอนะจังหวัดสุพรรณบุรีเปล่าได้ดูไหมคะลูกที่เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็ก
อ๋อ ดูค่ะพี่เขาชื่อว่าพี่ปาล์มค่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละพี่พชานั่นแหละพี่ชาได้ดูเนาะแล้วลายมือสวยมากพชาเห็นไหมโอ้โหแบบสวยมากๆเลยนักเรียนเขาต้องการเพียงแค่ว่านะคะเอาต้องการหลังคาบ้านนะคะไปสร้างหลังคาบ้านให้แม่แค่นั้นเองแต่แบบโอ้เจ้าของบริษัทเนาะนะลูกนะเขาสงสารอุ้ยเขาสร้างแบบใหญ่เลยนะคะสร้างเป็นบ้านสร้างเป็นอะไรให้น้องเขาเลยอันนั้นคือความสามารถแล้วเขาฝึกทุกวันเขาเล่าให้ฟังว่าเขาฝึกทุกวันจะมีแข่งขันไม่แข่งขันเป็นเด็กผู้ชายด้วยนะน่ารักมากนะคะธรรมชาติสุดๆเลยเด็กคนนี้นะคะแล้วแบบอนาคตเขาบอกว่าเขาฝันอยากเป็นครูภาษาไทยโอ้ยครูดูแล้วครูก็แบบ
เห็นค่ะ
โอ้โหเด็กอนาคตดีแน่นอนเลยเด็กคนนี้นะคะนั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องอะไรคะฝึกฝนทุกวันเมื่อเขาฝึกทุกวันเขาก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตเห็นไหมคะลูกอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำทุกวันมันจะเกิดความเคยชินพอเกิดความเคยชินมันก็จะเกิดความชำนาญการนะคะลายมือสวยมากๆเลยเด็กคนนั้นนะคะแล้วครูก็เชื่อว่าในอนาคตลูกศิษย์ครูฝนนะก็จะสามารถเป็นอย่างเขาได้ถ้าเราฝึกทุกวันนะคะเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปได้รับรางวัลที่1ในระดับประเทศอะไรเหมือนเขานะคะแต่ว่าเราทำลายมือของเราให้มันดีที่สุดนะคะครูว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วนะคะเวลาครูตรวจงานครูก็ปวดหัวเหมือนกันนะ เด็กเขียนลายมืออ่านไม่ค่อยออกตอนนี้ยิ่งแบบออนไลน์ด้วยนะคะตรวจค่อนข้างยากแต่ก็เป็นหน้าที่ที่ครูจะต้องดูแลเด็กๆต่อไปนะคะโอเควันนี้เราก็ฝากนะคะในเรื่องของการอะไรคะการคัดลายมือเนาะให้เราได้พัฒนาในเรื่องของการคัดลายมือนะคะให้เด็กๆสามารถที่จะเป็นหนึ่งในคนที่มีฝีมือที่ดีที่สุดนะคะ โอเควันนี้กิจกรรมในวันนี้เป็นการบ้านนะลูกนะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะคัดบทกลอนนะคะเป็นบทร้อยกรองเนาะในวรรณคดีลำนำนะคะในหน้าที่70นะคะเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนวรรณคดีลำนำนะคะการบ้านในวันนี้เด็กๆคัดด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเขียนไว้เลยนะคะว่า ครึ่งบรรทัดนะคะคัดตัวครึ่งบรรทัดค่ะของบทร้อยกรองคัดทุกบทให้จบเลยนะคะ มีหลายบทนะนะคะก็เด็กๆก็ไปดูในหน้าที่70นะลูกนะแล้วก็คัดนะคะลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะคัดนะลูกไม่ใช่เขียนนะจะต้องมีความบรรจงและประณีตนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมบทเรียนออนไลน์นะคะเรื่องการคัดลายมือนะฝนก็ขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าในรายวิชาภาษาไทยเนาะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ